วาระที่1นะครับ เรื่องประธานที่แจ้งที่ประชุมทราบ 1 ตามที่อายุ 12 ถึง 19 ปีจำนวน 73 รูป มีระยะเวลาดำเนินรวมทั้งสิ้น 17 วัน โดยคณะทำงานได้รายงานความคืบหน้าในการดำเนินงานต่อประธานอนุกรรมการ 6 เมื่อวันที่ 1 ธันวาคม 2566 มอบหมายให้ สำนักงานส่งเสริมการปกครองท้องถิ่นจังหวัดชัยนาท
นาทนะครับที่ 630/2567 นะครับเรื่องแต่งตั้งคณะทำงานขับเคลื่อนโครงการนะครับเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเนื่องในได้แจ้งคณะกรรมการท่านทราบแล้วนะครับได้ญาติ นะครับจะขออนุญาตนะครับนำเรียนนะครับในเอกสารนะครับกรรมนาวาสครับผม ปลัดจังหวัดชัยนาทนะครับเป็นหัวหน้าคณะทำงานครับ คณะทำงานจังหวัดชัยนาทครับคณะทำงาน
ระดับจังหวัดนะครับหัวหน้าส่วนราชการมีสถานที่จอดรถนะครับพร้อมอันนี้ก็เป็นเรือนซักล้างนะครับห้องน้ำครัว โรงครัวแล้วก็มีโดมตรงนี้เราจะใช้ในเรื่องของการ บวชบรรพชาสามเณรนะครับผมแล้วขวามือไม่ได้ถ่ายมาก็จะมี
เป็นพิธีบรรพชาแล้วก็จะใช้เป็นจุดฉันภัตตาหารของสามเณรเพื่ออบรมในเรื่องของการฉันเนาะ ตรงนี้ แล้วก็ปฏิบัติธรรมภาคสายห้องส่วนการพักเนี่ยที่คุยกันไว้นี่ก็คือ สามเณรเนี่ย80 รูปเนี่ยจะนอนเต็นท์แต่ว่ามันเป็นโซนห้องน้ำที่ลงตัวตอนนั้นนะก็ใช้ตอนนั้นก็บวชประมาณสัก200 รูปนะ ตอนนั้นก็ที่ยังไม่พร้อมขนาดนี้เลย นะแล้วก็
ขอเชิญทาง ประธานสภาวัฒนธรรมครับ
กราบนมัสการพระคุณเจ้านะคะท่าน
ท่านประธานท่าน ปลัดจังหวัด ท่านคณะกรรมการทุกท่านครับผมนายจักรวาลภูมิพงษ์พานิชปลัดเทศบาลผู้นี้นะครับก็คือท่าน พระครูเนี่ยท่าน ก็มีหลักธรรมคำสอนที่น่าเลื่อมใส
ปฏิบัติธรรมและอบรมเยาวชนนะครับไม่ปฏิบัติอันนี้ชื่อดีนะครับไม่ปฏิบัติธรรมอย่างเดียวนะครับอบรมเยาวชนนะครับพูดถึงว่าถ้ามีเยาวชนที่อบรมเรื่องของ ยาเสพติดหรืออะไรต่างๆผมว่าน่าจะใช้ตรงนี้ได้ถ้าอยู่กับวัดนะครับ ในการประชาสัมพันธ์ให้เยาวชนในพื้นที่เข้าร่วมแห่งละ2 คนรวมทั้งจัดทำใบสมัคร บรรพชา
มีส่วนร่วมนะครับในโครงการบรรพชาสามเณรดังกล่าว ก็เลยจะขอให้แต่ละองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นประชาสัมพันธ์เชิญชวนนะครับแห่งละอย่างน้อยเนี่ย2 คน
ให้เกิดขึ้น สองก็คือพัฒนานิสัยและทักษะชีวิต นะสามก็คือเรื่องของฝึกจิตให้ผ่องใสตั้งมั่นก็คือเรื่องของสมาธิไม่รู้จักพระเจ้า ไม่รู้จักประวัติพุทธเจ้า ไม่รู้จักว่าพุทธเจ้าท่านทำอะไรมาได้เป็นพุทธเจ้า นะ แล้วก็3เนี่ยเป็นกรอบของการรู้ชัดในตัวเองโลกและชีวิตรู้ชัดในตัวเองก็คือ รู้ว่าตัวเองมีกายกับใจมีอะไรเป็นองค์ประกอบนะซึ่งตรงนี้ก็จะเอานำหลักส่วนในด้านที่2เนี่ยเรื่องของการพัฒนานิสัยและทักษะชีวิต ในกรอบที่เป็นภาคปฏิบัติก็คือฝึกในเรื่องของความสะอาด นะความเป็นระเบียบ แล้วความสุภาพของเด็กเรื่องของพระพุทธเจ้าท่านฝึกพระท่านไม่ได้ฝึกจากของนอกของไกลตัว ฝึกจากปัจจัยสี่ใช้จีวรยังไงฉันยังไง ใช้เสนาสนะอย่างไรเจ็บไข้ได้ป่วยดูแลสุขภาพอย่างไรพัฒนาจิตให้มีสมาธิ ผ่องใสอันนี้ก็คือฝึกผ่านการสวดมนต์เจริญสมาธิภาวนา แล้วก็ให้ประคับประคองใจให้อยู่ในกรรมฐานตลอดในช่วง ในภาษาพระเรียกอิริยาบถย่อย